สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ วันที่3กันยาครับพายุเข้าครับพี่น้อง ตกโดนเติบแล้วครับประมาณจัก10 กว่านาทีแล้วล่ะครับรอบนี้ ส่งสิคือๆอยู่พี่น้อง หน้าก็สิมีน้ำแล้วบ้านนี้ครับ เขาผมเลี้ยงก็สิได้ขึ้นแล้วบ้านนี้ เนาะนะครับ ฝนตกไปทางไหนบ่ได้ดอกพี่น้อง <laughs> ถ่ายอยู่บ้านเจ้าของนี่แหละครับ ก็บ่รู้ว่าพายุเข้าฮอดวันที่5ครับ ว่าฮอดวันที่5ว่าซั่นจักสิเป็นแนวใด สิฮอดเนี่ยบ่โอ้ย สาธุสาธุครับ ตกมาให้แน่เถอะ นะครับสิบ่ได้กินข้าวพี่น้อง ตามกรมอุตุเพิ่นแจ้งกันว่าในเดือนกันยากับเดือนตุลาว่าซั่นเพิ่นว่า ฝนก็สิพายุเข้าก็สิหนักแน่ว่าซั่น นี่อยู่ในบ้านครับแต่ว่าอยู่ทุ่งนานี่จักสิเป็นแนวใดก็สิฮอดอยู่ดอกครับเพราะว่า หน้าผมอยู่ตีนบ้าน น้ำไหลทาง พี่น้อง เพื่อนผมพี่ละก็ไหลลงมาพี่ละ อุ่นใจดีใจแล้วครับบ้านนี้ ตกให้จัก 2-3 มื้อก็สิไข่อยู่ดอกครับก็มันตกจัก3 มื้อ โอ้น้ำหง ฝนครับเต็ม ที่ไหลเข้าศาลากลางบ้านแล้วพี่น้อง ฝนตกแล้วครับ โอ้ อันนี้ยังก็มัดเป็นถุงเอาเจาะแอะแจะเพน ฮะ
อ๋อต้องกินก๋วยเตี๋ยวเขาจะเอาไปกินบ้าน
โอ้ เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวครับเฮ็ดเป็นชุดเป็นชุดไว้
โอ้ย มักหลงแล้ว มักหลงแล้วก็
ยาม
มัก
ลูกค้าเพิ่นมาสั่งก๋วยเตี๋ยวเนาะ แยกน้ำแยกถุงก็สิเตรียมนี่แหละ เฮ็ดเป็นชุดไว้ครับ โอ้ยาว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 ครับฝนมาแล้ว ท้องฟ้ามืดครึ้ม ทางอุดรครับ พีละไม้ อำเภอบ้านดุงครับ บ้านผู้ใหญ่น้อยครับ อิสานบ้านผู้ใหญ่น้อย ฝนตกแล้วพี่น้อง มีรอบนี้ล่ะ ส่งโดนแน่ครับ ฝนตกก็ไปไสบ่ได้ครับ <laughs> ขออนุญาตเนาะ คลิปฝนตกนี่แหละพี่น้อง น้ำอยู่ในบ้านไหลเตอไหลเตินครับ มันเป็นทางลาดยางเนาะ นะครับ ก็บ่ทันได้มีคลองน้ำคลองหยัง โซนทางนี้ก็ไหลไปนำทางแล้วครับ ครับพี่น้อง ไหลเตอไหลเตินลงพี้ละ นำทางครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มครับ เนาะ เอา คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ